สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
มูลนิธิหยุดพนันแสดงจุดยืนคัดค้านร่างพ.ร.บ. เอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์และแก้ไขพ.ร.บ.การพนันหวั่นเปิดช่องให้เกิดการฟอกเงินคอร์รัปชันและกระทบเศรษฐกิจและสังคม รัฐบาลอยู่ระหว่างการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือพ.ร.บ. เอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาควบคู่ไปกับการแก้ไขพระราชบัญญัติการพนันปี 2478 ความเคลื่อนไหวดังกล่าวทำให้มูลนิธิรณรงค์หยุดพนันออกมาแสดงจุดยืนคัดค้านร่างกฎหมายนี้โดยชี้ว่าหากไม่มีหลักเกณฑ์ที่เข้มงวดอาจนำไปสู่การฟอกเงินคอร์รัปชันและการเข้าถึงการพนันที่ง่ายขึ้นซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมอย่างรุนแรงนายธนากรคมกฤษเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันระบุว่าร่างกฎหมายดังกล่าวมีจุดอ่อนที่น่าเป็นห่วงโดยเฉพาะ 5 ประเด็นสำคัญที่อาจเปิดช่องให้เกิดปัญหาในอนาคต ได้แก่ 1. คำนิยามที่กว้างของการพนันออนไลน์ร่างกฎหมายกำหนดว่าการพนันออนไลน์ครอบคลุมการพนันทุกประเภทที่เล่นผ่านอินเทอร์เน็ตตั้งแต่หวยการพนันกีฬาไปจนถึงเกมอิเล็กทรอนิกส์เช่น สล็อตแมชชีน ยิงปาและบาคาร่าซึ่งอาจทำให้เกิดการพนันอย่างไร้ขอบเขตขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ 2. ความคลุมเครือของพ.ร.บ. เอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ไม่มีการกำหนดจำนวนสถานบันเทิงครบวงจรที่สามารถเปิดได้หรือมาตรฐานของกิจการที่ต้องมีควบคู่กับคาสิโนนอกจากนี้ยังไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับอัตราภาษีที่ชัดเจนซึ่งอาจเปิดช่องให้เกิดความไม่โปร่งใส 3. การให้อำนาจอดีตนักการเมืองและกลุ่มทุนเป็นซูเปอร์บอร์ดร่างกฎหมายอนุญาตให้ผู้เคยดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจคาสิโนสามารถเข้าร่วมเป็นกรรมการนโยบายหรือซูเปอร์บอร์ดได้หลังพ้นตำแหน่งเพียง1ปีซึ่งอาจก่อให้เกิดผลประโยชน์ทับซ้อน 4. ตรามาตรา 71 ของร่างกฎหมายเปิดโอกาสให้ผู้รับใบอนุญาตสามารถดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคาสิโนเพิ่มเติมได้ซึ่งอาจรวมถึงธุรกิจจังเก็ตที่เคยถูกตรวจสอบในหลายประเทศว่าเป็นช่องทางการฟอกเงินโดยเฉพาะกรณีศึกษาในมาเก๊าและออสเตรเลีย 5. ความเห็นต่างระหว่างกฤษฎีกากับรัฐบาลร่างกฎหมายกำหนดให้ผู้เล่นพนันต้องมีเงินฝากประจำไม่น้อยกว่า 50 ล้านบาทเป็นเวลา 6 เดือนซึ่งรัฐบาลบางส่วนมองว่าเป็นข้อจำกัดที่เข้มงวดเกินไปอีกทั้งยังมีประเด็นเรื่องรายได้ของสำนักงานควบคุมและประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรที่อาจเปิดโอกาสให้คณะกรรมการใช้งบประมาณตามดุลยพินิจโดยไม่มีการตรวจสอบที่รัดกุมจากข้อกังวลดังกล่าวมูลนิธิหยุดพนันจึงเรียกร้องให้รัฐบาลพิจารณาผลกระทบของร่างกฎหมายนี้อย่างรอบด้านโดยเน้นความโปร่งใสและมาตรการป้องกันปัญหาสังคมที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต